สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อตอนค่ำๆตอนบ่ายๆพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสู่คนใช่ใช่ อ้าโธ่บ้านนี่มินตากับน้องแหล่เฮียนหนังสือ เบิ่งเบิ่งลูกละ เบิ่งแม่สิตั้งขากล้องไหม เออตั้งขาหนังสือไหม
ตัวตัว ตัว
ใช้ใช้ใช้กอไก่ใช้กอไก่ เอออ่านไปลูกพาน้องพาเออแหล่อ่าน
ตัวไก่
กอไก่คอไข่
ตัวนัว อุ้ยกอ
เออเจ้าจอกอ่านไปลูกอ่านไป ใช้ซี่ไปที่ละโตลูกละ ใช้ตัวได้เป็นกอไก่ โอ้ใช้ขอไข่ได้ลูก
อันนะ
ขอไข่ตัวได้ขอไข่
ตัวไก่
เออซี่ไปคอควายตัวใดลูก
ตัวตุ้ย
คอควายงองัว
ตัว
ใช้เจ้าจอกอยู่ทางไหน
น่ะ
อ๋อ อ่ะ
นัวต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 ัว
เออ
ตัว
อ้าว ใช้ใช้อ่าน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 
ตัวตัวนี่
เอาอ่านอ่านแม่สิเบิ่งนี่อ่านให้แม่ฟังเบิ่งดู อ่านใหม่ดูอ่านใหม่เบิ่งดู อ่านใหม่เบิ่งดูลูก ใช้มินตาอ่านให้ดู
ตัวไก่
เอออ่านมา
ตัวไก่
คอไข่
ตัวไก่
คอควาย
ตัวตัว
เออ
นัว
อืม
ตัวกด ตัวตัว
อืม
ตัวด้าน
อืม
เออยัด
เอ้ายอยงคือบ่ว่าลูกใช้ยอยงเด้
นันุ่ง
อืม อืม คุณได้อ่านไปบ่นี่ ต่อตาตัวได้ต่อตาลูกละ
ตัวตา
เออ อ่านไป ต่อตาแล้วมันยังลูก
ตัวตานี่
อืม
ตัวต้น
เออ
ตัวต้น
อืมเก่งแท้
ทุง
ทาทุงพาไอ้แหละอ่านลูก
ตัวนุ่น
อืม
บอแบ้
เออ
บอปลา บอพึ่ง บอปลา นุ่ย
เอาอ่านอ่านลูกอ่าน
บอพึ่ง
เออ อืมพอเพิ่งลูกหล่ะพอเพิ่ง
บอบน
ใช้พอพลอยู่ใช้ลูก
ผลบอบน
อืมพอพลโดย
ตัวไป
พอผู้
ปู
อืม
ตัวเพื่อนตัวรุ่น
พุ่นอ่านมาแต่พุ่นลูกล่ะ พอผู้แล้วก็พอไฟพอฟอไฟพุ่นเห็นว่าฟอไฟอยู่พุ่น
ตัวรุ่น
พี่พี่พี่พอไฟ เห็นว่า ฟอไฟ
ต่อไป
มอแมว
โมแนวโมดา
ลอลดา
ตัว
ลอลดานี่ลอลดา
อิน อิน
เออ
โนนัน
หอฮาน
โนนัน
ใส่อ
โตโต
อโอ
อรน
โอ้เก่งแท้ ซ้ำเซยซ้ำเซย
เพื่อน
น้องแหล่ซ้ำเซยได้ไหมลูก ซ้ำเซยซ้ำเซยเออ โอ้มีแต่ผู้เก่งๆอ่านไปอีกอ่านอีกหลายๆลำ
ตัวใจ ตัวใจ ตัวจุยงูเนื้อตัวโต ตัวโตเสือตัวจัว ตัวทางตัวตัน นอนนตัวเด็กตัวเล็ก
เออพูดอ่านแล้วจะพูดวันนี้ลูกพูด เออดอเด็กเลยมันยังต่อตา
ตัวตาตัวถุง นมแมว ตัวดา ตัวตุนตัวตุน นอนนอนนนเบ้บอเบ้บอปลาบอปลาบอพึ่งบอบุญ บอบู
ใส่พอเพิ่งได้ลูกใส่พอเพิ่ง
พึ่งนะ
เอออ่านไปอ่านไปลูกละ
บอปน
เขาอ่าน
ตัวตุน
พี่อ่านแต่พี่ลามาพี่ลูกละลามาพี่อีกพี่พ่อผู้ อ่านดังๆอ่านดังๆป้าลุงเบิ่งได้นี่ ป้าลุงเบิ่งมิตาอ่านกับน้องแหล่ได้นี่อ่านเป็นนังบ่
โคดา เจ็บตาเด้
อ้าเจ็บตาเด้บ่ซะ
ตาอาดอคุงตาอาดอ อาอา อาอืออาอือ โอก็เฮือน
อ่ะเฮียนเฮียน อันนี้สระ อา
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 อีอาอา
อา
อีอี
อีอี
อืออือ
อือ
อูอู
อู
เอเอ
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 พี่มาอ่านน้ำน้องเอ้ยแหล่พี่
บอ เอานี่
เบิ่งเอ้ยแหล่อ่านนี่มาอ่านนะเอ้ยแหล่มันเป็นก่อนให้เป็น
เอานี่
ให้เป็นตัวอักษรก่อนลูกเป็นตัวอักษรก่อน ตัวอักษรก่อน นับเบังดูมีจักโตหาลูกนับเบังดูมีจักโตทั้งหมดนะ นับเบังดูนั่งแหละ
ไข่น้ำ ไข่แม่ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 21 22 23 24 25 26 27
โอ้เก่ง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  น้องแหล่เก่งแล้วนี่ยังไม่ได้เข้าเฮียนกับนับฮอดพุ่นอันนี้ลูก ว้าเท่าเก่งเก่งเก่งอะไรอันนี้เนี่ย เก่งแล้ว
6 7 8 9 11.
โอ้ น้องไหล เก่ง เก่ง เก่ง
6 7 8 9 11 8 9 11 8 9 11 8 9 11 8 9 10.
ອ່ານຈັບເຈືອເດີລູກເດີ ອ່ານຈັບເຈືອ. ອີຫຼ້າອ່ານເບິ່ງ ກ ໄກ່. ອີຫຼ້າຢາກນັບບໍ່ລູກບໍ່? ຢາກນັບບໍ່? ນັບສາ ອີແຫຼ້ພານັບລູກຫຼ້າ ພານັບແດ່.
ນັ
ບ ນັບ ນັບ. ໃສ ຂໍໃສໂຕຫຍັງອັນນັ້ນນະລູກ? ຄ ຄວາຍ.
<laughs>
ອ່ານ ອ່ານລູກຫຼ້າ ອ່ານ. <laughs> ອ່ານ ອ່ານ. ສ ເສືອລູກຫຼ້າ. ຍ ຍົງ. ດ ເດັກ. ອີຫຼ້າຢ່າມີບຊັ້ນລູກຫຼ້າ ນັ່ງກັບເຈືອ. ພຸ້ນ ອ່ານມາແຕ່ພຸ້ນ ອ່ານມາແຕ່ພຸ້ນ. ດ ເດັກ ແລ້ວມັນຫຍັງ? ດ ເດັກ ແລ້ວມັນຫຍັງ? ຕ ຕາ. ໃສ ຕ ຕາ? ໃສ ຕ ຕາ ທາງໃດ? ຕ ຕາ ອັນນັ້ນນະລູກຫຼ້າ.
ເຫັນບໍ່?
ເຫັນບໍ່ລູກຫຼ້າ? ອ່ານ ອ່ານ. ໃສ ບ ແບ້ເດ້ ແມ່ຢາກເບິ່ງ ບ ແບ້ ໂຕໃດເປັນ ບ ແບ້?
ບ ແບ້.
ເອີ ເກັ່ງແທ້. ໃສ ທ ທຸງເດ້? ໂອ້ ປ ປາ ທາງໃດລູກ?
ປ ປາ ນີ້.
ແນ່ ເກັ່ງ ເກັ່ງ.
ປ ປາ ປ ປາ ນີ້.
ເບິ່ງເດີ ແມ່ຊິຖາມອັນນ່າ ມິນຕາກ່ອນເດີ ຈັກໜ້ອຍນ້ອງແຫຼ້ ນ້ອງແຫຼ້ບໍ່ປາກເດີ ເດີ ຊິຖາມມິນຕາກ່ອນເດີ ວ່າມິນຕາຊິທວາຍຖືກບໍ່ເດີ. ໃສອັນນັ້ນ ຕ ຕາເດ້ມິນຕາ? ໂອ້ ເກັ່ງແທ້. ກ ໄກ່ຢູ່ໃສລູກ? ຊີ້ເບິ່ງ ໂຕໃດເປັນ ກ ໄກ່? ໂອ້ ຖືກຕ້ອງ. ດ ເດັກທາງໃດເນາະ ດ ເດັກນີ້? ໂອ້ ມ ແມວທາງໃດ ມ ແມວ? ໂອ້ ເກັ່ງ ເກັ່ງ ຊົມເຊີຍ ຊົມເຊີຍ. ນ້ອງແຫຼ້ຊົມເຊີຍໃຫ້ມິນຕາແມ່ລູກ. ອ້າວ ບາດນີ້ ບໍ່ຊົມກໍບໍ່ຊົມ. ເອົາ ນ້ອງແຫຼ້ເບິ່ງ ບາດນີ້ປ້າຊິຖາມເດີ ບາດນີ້ເດີ. ເບິ່ງ ຫຍັບອອກມາ. ລ ລິງ ຢູ່ໃສລູກ ລ ລິງ? ເອີ ຖືກຕ້ອງ. ຊ ຊ້າງເດ້? ໃສ ຊ ຊ້າງ ໂຕໃດເປັນ ຊ ຊ້າງບາດນີ້? ໃສເດ້ ບາດ ຕິກຕອກເດ້ ຢູ່ ຊ ຊ້າງຢູ່ພຸ້ນ. <laughs> <laughs> ขอไข่ ใส่ขอไข่ เอ้า เห็นแล้ว ถูกต้อง ยอยาอยู่ไสลูก ยอยา แน่ เก่ง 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 หอห่านซ้าย หอห่าน จ้ำบาดเดียว เด้ เก่ง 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 โอ้ มีแต่ผู้เก่งๆ อันนี้ โอ้
ใบปาใบปัด
เก่ง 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 อันนี้ อ่านต่อได้ไหมลูก สิเบิ่งแน่ อ่านจับเจือเด้อมินตาเด้อ ช้าๆ เด้อ
ตัวโก ตัว ตัวจาน ตัวจาน
หากะพักผ่อนพี่น้องเอ้ย พอดีว่าหากมื้อนี้นั่น บรรยากาศฮ้อนฮ้อน ฮ้อนอบอ้าวหลายพี่น้องเอ้ย สบายดีป้าลุงก่อนลูก ลืม สบายดี สบายดีเด้อป้าลุง อ่ะ ถูกงามๆ อ่ะ เสนอชื่อก่อน ฟังๆ แม่เว้านี่ มินตา มินตา เดี๋ยวมาพี่ มินตา ไผสิรายงานชื่อก่อน ชี้มือขึ้น รายงานชื่อแล้วกะบอกอายุพร้อมเด้อ บอกอายุเจ้าของพร้อมเด้อ น้องแหล่บ่สิรายงานก่อน น้องแหล่ก่อน เอา หลานชื่อหยัง หลานชื่อแหล่ นามสกุลบ้านนาบ่ <laughs> แหล่บ้านนา บ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย ชื่อเพิ่นน่ะชื่อหลิ้น ชื่อแหล่ ชื่อในสำมะโนเพิ่นจักชื่อจังใดเนาะ
รวย
ฮะ
รวย
นำปึ้มสำมะโนหั่นใด บุญรวยบ่
ชื่อจริงชื่อรวย
โอ้ ชื่อจริงน่ะชื่อรวย โอ้ สิได้รวยสมชื่อบ่เนาะน้องแหล่นี่ มินตา สบายดีป้าลุงงามๆ ก่อน
รายงานชื่อน่ะแม่มิ
มินตา มารายงานชื่อก่อนลูก หลานชื่อมินตาเด้อ ว่าสิ สบายดีก่อน สบายดี ถูกงามๆ ถูกงามๆ สบายดี ว่าในนี้ว่าตามแม่เบิ่ง สบายดี สบายดีเด้อ อยู่ไสซั่น สบายดีคือบ่มี โอ้ย ปวน สระอือ สระอือได้ลูก บ่ได้แม่นหมากอื้อได้นั่นน่ะ ใส่อันปอปลาได้สิ เบิ่งปอปลา
อันน่ะ ปอปลา
เออ ฟอฝนทางใด ฟอฝน
น่ะ
แน่ เก่งเด้อเด้ จอจอกทางใด
น่ะ
เออ เก่งแท้เว้ย
โตตาเด้
ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງ. ຢ່າເຮັດກັນເດີລູກເດີ ຢ່າເຮັດກັນເດີ.
ມາຮຽນແທ້ ມາຮຽນນຳນ້ອງ.
ເອົາ ອ່ານນຳກັນ. ບັດນີ້ອ່ານຕາມເອື້ອຍກ້ຽງເດີ ເອື້ອຍກ້ຽງພາອ່ານເບິ່ງ. ເອື້ອຍກ້ຽງ.
ກ ໄກ່ ຂ ໄຂ່ ຂ ໄຂ່ ຄ ຄວາຍ ຄ ຄວາຍ ງ ງົວ ງ ງົວ ຈ ຈອກ ຈ ຈອກ ສ ເສືອ ສ ເສືອ ຊ ຊ້າງ ຊ ຊ້າງ ຍ ຍຸງ ຍ ຍຸງ ດ ເດັກ ດ ເດັກ ຕ ຕາ ຕ ຕາ ຖ ຖົງ ຖ ຖົງ ທ ທຸງ ທທຸງ ນ ນົກ ນ ນົກ ບ ແບ້ ບ ແບ້ ປ ປາ ປ ປາ ຜ ເຜິ້ງ ຜ ເຜິ້ງ ຝ ຝົນ ຝຝົນ ພ ພູ ພ ພູ ຄ ໄພ ຄ ໄພ ມ ແມວ ມ ແມວ ດ ດາ ດ ດາ ຜິດ ຜິດ ຍ ຢາ
ຍ ຢາ
ດ ດາ ດາ ດ ລິງ ດ ລິງ ວ ວີ ວ ວີ ຫ ຫ່ານ ຫ ຫ່ານ ໂອ ເອີ ໂອ ເອີ ຮ ເຮືອນ
ເກັ່ງຫຼາຍ ເກັ່ງຫຼາຍ ຊົມເຊີຍຕົວເອງ ເຮັດຈັ່ງໃດລູກ? One two
One, two, three.
ເອື້ອຍພາເຮັດ ເຫັນບໍ່ເອື້ອຍພາເຮັດຫະ? ເຫັນບໍ່ເອື້ອຍກ້ຽງພາເຮັດ? One two three ໃໝ່. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເຮັດພ້ອມກັນ.
One two three ເຢ້.
ເຫັນໄດ້ເອື້ອຍເຮັດ ເຫັນບໍ່ມິນຕາເອື້ອຍເຮັດຫະ?
One two three
One two three ເຢ້ ເຮັດຈັ່ງໃດ? ເຫັນບໍ່ເອື້ອຍເຮັດ ເອື້ອຍກ້ຽງເຮັດ?
One two three ເຢ້ ເຢ້ ເຢ້. ອັນນີ້ເລກ 0 ໄທ ເລກ 1 ໄທ.
ພານ້ອງນັບບາດນີ້ ນັບ ນັບ ນັບເລກບາດນີ້.
ໜຶ່ງ ສອງ ສອງ ສາມ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10.
ໂອ້ ເກັ່ງ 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 ຊົມເຊີຍຕົວເອງແດ່.
One two three.
<laughs> ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບັນຍາກາດຢູ່ຕາມບ້ານນອກບ້ານນາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຊິປະມານນີ້ເດີເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ອ່ານຕາມເອື້ອຍເດີ. ປ້າ ມິນຕາຄືງາມເປັນພິເສດແທ້ເນາະ ມື້ນີ້ ຄືເປັນຕາຮັກແທ້ເດ້. ເປັນຜູ້ໃຫຍ່ແລ້ວ 3 ປີແລ້ວເນາະ ບາດນີ້ເນາະ. ໄດ້ໂບມາແຕ່ໃສງາມແທ້ລູກນະ?
ຂອງເອື້ອຍ.
ມິນຕາ ໃຜເອົາໃຫ້ໂບສີແດງນະລູກ?
ຂອງເອື້ອຍແພງມາ.
ເຮີ
ເອື້ອຍມາ.
ເອື້ອຍແພງມາບໍ່?
ງໍເງົາ ງໍນາ ນອນາ ນອນາ ນ ໜູ ນ ໜູ ມ ໝາ ມ ໝາ.
<laughs>
ຕົວຫຍັງ
ລ ຫຼາ.
ລ ຫຼາ ລ ຫຼາ.
ລ ຫຼາ ລ ຫຼາ.
ລ ຫຼາ ລ ຫຼາ ລ ຫຼາ.
ວ ຫວີ.
ວ ຫວີ. ງ ເງົາ ງ ເງົາ.
ຍ ຫຍ້າ.
ນ ນາ. ນ ໜູ ນ ໜູ. ມ ໝາ ມ ໝາ.
ໂອເຄເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ. ເອົາ ບາຍບາຍປ້າລຸງກ່ອນລູກ ບາຍບາຍປ້າລຸງກ່ອນ. ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ພົບກັນໃນຄລິບໜ້າເດີ ສະບາຍດີ.